สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนมาของสวรรค์จ้ะมาค่ะมากินข้าวนำแพรวาจ้ะ นี่หยังค่ะมีน้ำ ลาบปลาดุกแล้วก็แจ่วค่ะ แจ่วบักพริกดิบปลาแดกตอนค่ะแล้วก็มีผักลวกคือผักกาดค่ะ แล้วก็มีอัน อกไก่ย่างผักค่ะ บ่ว่าอะไรจะหาจวดก็เลยค่ะหิวข้าวแห้งค่ะ แจ่วปลาแดกพี่น้องค่ะนี่แจ่วปลาแดกตอนพร้อมค่ะ พริกดิบแล้วก็มีลาบค่ะ มาค่ะ กินนำกันเลยค่ะ กินทานของแวบของแวบพาเขาไปให้พ่อใหญ่ค่ะ ไอ้หม้อหุงข้าวแพรวาลวกผักค่ะ มาค่ะ จ้ำแจ่ว แซ่บค่ะ แจ่วพริกดิบ เอาฟักหอนๆมามา สลัดน้อง นี่สิ ให้พี่น้องเนี่ยเอา
สบายดีบาโด
ของแบบเรากินอันนั้นคอยาวเดี๋ยวสิบ่เห็นนะ คอต่ำๆเลย
โอ้ย
คอยาวเนาะ
มันเป็นสองสาย
อิหยังสองสัตว์
มีสองสาย
งั้นเรากินสลัดดุ กาดลวก จ้ำแจ่วค่ะ แบบกินอย่างบอกพี่น้องกินบอกไปลูกเนี่ย
สลัด
สลัดโลค่ะ สลัด ผักกหวานหวานผักกาดด้วย
อันนี้ของซาบาย
อืม
ของซาบาย มันจิ้มแซ่บเปรี้ยว
ซีฟู้ดเรื่องจุ่มซีฟู้ด คู่อะไร คู่พายหน่อยไม่เผ็ด ขายสลัด สลัดโล ผัก
นี่ทำการ
ผักกาดเหลืองนะ
เอาไปใส่ขัวเนาะ
ชอบปลาแดก
แล้วเผื่อก็เป็นตาแซ่บนะ ละเอียดนะ
แจ่วปลาแดกบอง แบบสุก เราเข้าไปเสียงพอรถมันห่างเลย สิพัดบือบือบือสินะ จำประเดี๋ยวกันให้น้องฮะ นะ อร่อยไหม อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะอร่อยมาก เราจะมาบริใส่ผักหลาย
มันเรียนเห็ด จอดต้นพวก
เดี๋ยวกินมา
จำประเดี๋ยวของเลย ลวกผักจ้ำแจ่ว
ไม่ค่อยเยอะเลยมั้ง
แล้วก็มาเอา ไงเรียนเนาะ ตรงพอจ้ะ เรียกเอวว่าไง จะเปิดเบิ่งว่ายัง
ไม่เพื่อนไป
เรียกใช่ไหม
ไปเพิ่งจะเอ็ม
อืม
เอ็มกันงาน
ก็เห็นดาบพอแต่นะ ไงไปซ้ำท้องหนึ่ง อ้วนอ้วนพอจ้ะ ก็เอาของไหวบ่ <laughs> ก็เอาของไหวบ่
เข้ามาประจำ มาให้ที่เข้าประจำเขาเออกะเอาเนาะ
ไอ้คนนี้นี่ที่มันมาส่งของเหรอ
คนได้ก็ให้ประจำ
ไม่ได้สี่ถุงอะบ้านสี่กล่อง
รถไง
อืม เออ
ถ้าเราพวกนี้อันนี้เลยเตียบน้องหอยได้เนาะ
อืม เขาบอกไปกรุงเทพเนาะ ไม่ไปแล้วปีนี้ปีหน้าครับ เรื่องเดียวปีหน้าไป
แต่บางทีรถรับมาก็ได้เตียบได้ค่ะไปหาเตียบ30 บาท
ให้เจ้าเหรอ
ไปให้
อ๋อ ให้30 บาทนะ
40
20 20 30 บาท ผักแซ่บพี่น้องหวานหวาน กินผักไงนะ แซ่บหวานอยู่หนึ่งจ่องเลย อันนี้ตัว น้ำเขา จับปลาแดก เนี่ยเขาห่อใบตองเออใช่ข้าวเหนียวห่อใบตอง ข้าวเหนียวห่อใบตองใบตองห่อข้าวเหนียวเนาะ บ้านดีเลยนะ จับปลาแดกยังเข้ากัน ข้าวเหนียวเหนียวต้องซื้อข้าวเหนียว ขอบคุณเนาะขอบคุณบ่เรื่องข้าวเหนียวเขากันค่ะ ขอบคุณพ่อใหญ่ท่านพ่อใหญ่นะฮะ แต่ก็ลวกออกเห็นยังแบบเอ้ย ของเขากินได้แต่ก็ไปลวกเนาะ กินแปลกบ้านแปลกเมืองอีกอะ ของเพื่อนผู้ใหญ่บ้านค่ะ ไม่ว่าพ่อใหญ่ถ้าไม่ว่าเป็นงานตู้ มันซื้อเขามาให้กระสอบใหญ่หนึ่ง อายุคืออะไร มันก็ยังหัวเจ้า กินกับปลาแดกแซ่บกับเจียว เนี่ย แบบนี้เจ้า อันนี้ไหม
ไม่เอา
ทำซื้อข้าวเหนียวค่ะเหนียวเหนียว เหนียวใหม่พอ ข้าวเหนียวเคี่ยวมือ ซื้อมาก็ไกลค่ะ มาตั้งแต่ท่าสะ ย่างท่าช้าง แซ่บเลยพี่น้อง มันกล้องเอียงตัวนี้ แซ่บไหมน้องแบม
แซ่บค่ะ
จ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามกดกระดิ่งจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ นะคะน้องแบม
สวัสดีค่ะ